นี่ครับพอดีผมไปเจอของเล่นอันนี้มาครับ DIY Puzzle อ่านไม่ค่อยออกครับประมาณนี้ครับ School Bus ครับซึ่งมันมีทั้งหมด สี่ แบบนะครับก็คือสีส้มเขียวแล้วก็ School Bus นี่นะครับแล้วก็มีสีเขียวอีกคันหนึ่งนะครับ มันสนุกดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีที่ไขควงแบบนี้มาให้ครับ โอ้สมัยตอนเด็กๆของผมไม่มีเล่นแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไขให้ดูนะครับเปิดหลังคาเลยครับนี่ เปิดหลังคาเห็นไหมครับหมุนออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ข้างในหมุนมาก่อน นี่ครับดู detail เลยครับล้อเลอะอะไรพวกนี้ เคลื่อนที่ได้จริงๆนะครับนี่เปิดมาดูข้างในเห็นไหมครับมีเก้าองเก้าอี้ นี่แล้วมีข้างในอีกเหมือนไขได้อีกเปิดฝาข้างได้อีกครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ดูนะครับสีส้ม จริงๆไขควงมันมีหลายหัวนะครับมันมีหัวแบบนี้ด้วยนะครับเห็นไหมครับ ต้องลองเล่นกันดูเองครับนี่ดูสีม่วงนะครับ อ่าสีม่วงนี่ไขไขล้อก็ได้นะครับเดี๋ยวจะไขล้อให้ดูนี่ไขอย่างนี้นะครับ อืมของเล่นเดี๋ยวนี้ เข้าท่าครับลูกเล่นมันเยอะขึ้นจริงๆนะครับ นี่ครับ คงไขออกมาได้ทั้งคันแหละครับเนี่ย เนี่ยเราลองไขตรงนี้ออกมาดูไขนี่ครับ ไขอันนี้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ ครับเปิดออกมาดูจะเห็นนะโอ้ต้องไขตรงข้างหน้าด้วยครับนี่ แบบนี้นะครับแล้วก็ต้อง ด้านท้ายมีไหม มีด้านข้างมีตรงนี้อีก มีตรงนี้อีกครับ นี่มีสองข้างตรงนี้ตรงนี้ต้องไข
อืม อันนี้จะเป็นหลังคา
ไขให้หมดเลย
มันจะเป็นหลังคา
อ้าว ปรากฏว่าเล่นไม่เป็นครับ เปิดไม่ออก เปิดไม่ออกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆฝึกกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็จะบอกว่ามันคลายเครียดดีครับ ดูสนุกดีนะครับ นี่สีสันมันก็สวยงามนี่เปิดได้ละ
อ่ะได้เลยค่ะได้ค่ะต้องถอดถอดจริงๆด้วยต้องถอดจริง
เอา เราต้องไขข้างๆนี้ออกมานะครับ แล้วก็เปิดออกมาได้ ครับเล่นไปเพลินๆนี้ฮะ เพลินดีนี่ School bus นะครับ
ๆอืม
ครับนี่เอามาเป็นชิ้นๆอย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็ประกอบเข้าไปใหม่นะครับไม่รู้ว่าจะเครียดขึ้นหรือใครเครียดนะใครเครียดแหละครับก็ยังไงก็ลองลองลองหาดูนะครับลอง หาข้อมูลดูผมไม่ได้ขายนะครับแค่เอามารีวิวให้ดูนะครับงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ